เนี่ยเรียกอะไร
เป็น แผล
ไหนแผลอ่ะ
เป็นแผล
มันเป็นนม
เป็นแผล
มันคือนมลูก มันไม่ใช่แผลเนี่ย นมสองข้างเนี่ย นม
เป็นแผล
ไม่ใช่แผล มันเป็นนม
เป็นแผล
ไหนขอดูหน่อยนมอ่ะ มีไหมนมอ่ะ
พี่ชาย
ไม่มี
นุ่งยืดจุงเจ้
นมอยู่ไหน
ดูเป็นเว้
นมของคิวอยู่ไหน นมคิวอ่ะ คิวมีนมไหม
บี
ไม่มี
หาย
นั่นละนี่อะไรอ่ะ นี่อะไร เนี่ย
เป็นแผล
เป็นแผล ไม่ใช่นมเหรอ
เดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ อันนี้เรียกอะไร
ดู
พุง
ชู
พุง
เจ๊
อันนี้เรียกอะไร
เจ้า
อันนี้เรียกอะไร
จะข้างได้
ใส่เสื้ออะไรอะไร
เจ๊
เนี่ย โดเรมอน
จุเจ๊